ถามว่าเงินเฟ้อมันสูงไหมจากนโยบายทรัมป์ก็อย่างที่บอกไปมันก็น่าจะสูงแหละ แล้วการดำเนินนโยบายแบบขาดดุลของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาล่ะ มันจะสูงไหม เพราะถ้าเกิดว่ามันยิ่งสูงมันก็จะยิ่งไปดันเงินเฟ้อใช่ไหม แล้วมันก็จะลดอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ เรามาดูข่าวนี้กันค่ะ การดำเนินนโยบายใช้งบประมาณแบบขาดดุลก็คือการกู้ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าจะดำเนินนโยบายขาดดุลเยอะไหม ก็ถามแบบถามง่ายๆนะว่าจะกู้เยอะไหม อยากรู้ว่าจะกู้เยอะไหมดูข่าวนี้เลยค่ะ เนี่ยแค่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาออกเงินกู้เพิ่มมาแล้ว 119,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสัปดาห์เดียวนะ ถ้างั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า bond yield ของสหรัฐอเมริกามันไปถึงไหนแล้ว bond yield ของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริการุ่น 10 ปีตอนนี้อยู่ที่ 4.73% และกำลังมุ่งหน้าไปที่ 5% คือกลับไปที่ peak แบบตอนตุลาคม 2023 อะค่ะ ซึ่งอย่างที่บอก ถ้าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะให้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้ เงินมันจะออกจากตลาดหุ้นมาตลาดพันธบัตรค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าปีนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจะโตเยอะไหม ด้วยลักษณะของการดำเนินนโยบายการเงินแบบนี้ อ่ะดูกันคร่าวๆมันก็คงจะตอบได้ว่าก็อาจจะโตแหละ แต่โตเยอะๆอ่ะคงไม่ใช่ เพราะมันมีหลักการง่ายๆของตลาดหุ้นค่ะว่าตลาดหุ้นจะโตก็ต่อเมื่อมีเงินทุนไหลเข้ามา แต่ตั้งแต่ต้นคลิปที่เล่ากันมา ยังไม่เจอสาเหตุที่เงินทุนจะไหลเข้าตลาดหุ้นเลย